ทดสอบครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน ได้รับการประสาน มาจากท่านสสนะครับเพื่อที่จะนำเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องกรุงเทพมหานครที่อยู่ในฝั่งธนมาร้องเรียนกับคณะกรรมาธิการ ในเบื้องต้นขออนุญาตให้เป็นท่านสสนะครับแล้วก็ทางผู้ร้องเรียนได้เล่าถึงเรื่องในวันนี้ครับ
ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็เรียนท่านประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ดิฉันสสปวิตราจิตรกิจค่ะ ผู้แทนราษฎรเขตบางกอกใหญ่ธนบุรีภาษีเจริญ แขวงศิริราชและแขวงบางเชือกหนังกรุงเทพมหานครนะคะพรรคประชาชนค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะ ขอนำเรื่องนี้มาใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เนื่องจากดิฉันเคยพูดเรื่องนี้สหารือท่านประธานสภาไปหลายรอบแล้วค่ะ แต่ถ้าว่า เรื่องผลกระทบและความล่าช้าของโครงการนี้นะคะ ยังไม่ได้รับการตอบสนองหรือว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆนะคะ จากทั้งสภาแล้วก็กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้ดิฉันก็เลยขอนำเรื่องนี้ค่ะ มายื่นต่อประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองค่ะ เพื่อที่จะให้ท่านได้นำบรรจุเข้าพิจารณาในชั้นกรรมาธิการค่ะ เพื่อหาทางบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณฝั่งธนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ได้รับผลกระทบกันอย่างมากเลยนะคะ ดิฉันขออนุญาตกล่าวถึงโครงการนี้สั้นๆนะคะว่ากำลังส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนฝั่งธนอย่างไรบ้างนะคะ เป็นโครงการระบบบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเจ้าภาพในการว่าจ้างงานครั้งนี้คือสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็การก่อสร้างครั้งนี้นะคะ แบ่งออกทั้งหมดเป็น สาม สัญญาค่ะ สัญญาที่หนึ่งนะคะ เป็นการก่อสร้างตัวอาคารบำบัดน้ำเสียและสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่เขตบางกอกน้อย ส่วนสัญญาที่สองค่ะ เป็นการสร้างระบบรวบรวมบำบัดน้ำเสียนะคะ ในพื้นที่ส่วนเหนือค่ะ ซึ่งกินในพื้นที่ของเขตบางพลัด เขตตลิ่งชัน และเขตบางกอกน้อยค่ะ ส่วนสัญญาที่สามค่ะ ซึ่งตอนนี้ผลกระทบอย่างหนักมากเลยนะคะ คือการก่อสร้างระบบรวบรวมบำบัดน้ำเสียนะคะ ในพื้นที่เขตบางกอกน้อยและบางกอกใหญ่ค่ะ โดยทั้งสามโครงการนี้ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการนำงบประมาณค่ะ รวมกับค่าจ้างนะคะ ที่ปรึกษาในแต่ละโครงการ โดยใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานครค่ะ ทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าล้านค่ะ เกือบเกือบ แปดพัน ล้านนะคะ เป็นโครงการที่ใหญ่มากค่ะ แล้วก็ถ้าหากทุกโครงการนี้สามารถเสร็จสิ้นได้ตามแผนที่กำหนดไว้จริงนะคะ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะเป็นการดีต่อระบบนิเวศ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครอย่างยิ่งค่ะ แต่ถ้าว่าข้อเท็จจริงค่ะ ปัจจุบันทั้งสามสัญญาค่ะ ตอนนี้ล่าช้ากว่ากำหนดมากค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มค่ะว่าจะต้องต่อสัญญาขั้นต่ำนะคะ อย่างน้อยหนึ่งปี แต่ถ้าว่าข้อเท็จจริงในพื้นที่ค่ะ ไม่มีการประชาสัมพันธ์ ไม่มีการแจ้งให้กับประชาชนทราบเลยว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ ทิ้งโครงสร้างทิ้งงานก่อสร้างไว้ตามที่ต่างๆในพื้นที่นะคะ ปัญหาการก่อสร้างดังกล่าวค่ะ ได้ส่งผลกระทบอย่างมากค่ะ ต่อพี่น้องประชาชนฝั่งธนบุรีนะคะ ที่เช่น เขตบางกอกน้อย เขตบางกอกใหญ่ เขตธนบุรี เขตบางพลัด เขตภาษีเจริญค่ะ ซึ่งถ้าท่านเดินทางไปที่ฝั่งธนนะคะ ท่านจะเห็น โครงสร้างการก่อสร้างเต็มทุกพื้นที่ค่ะ ที่มีลำคลองนะคะ พื้นที่หน้างานเลยค่ะ เป็นโครงสร้างเป็นโครงการก่อสร้างที่ถูกทิ้งร้าง ไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ไปดูหน้างานนะคะ สร้างปัญหาน้ำท่วมจากการระบายน้ำ ทำให้การระบายน้ำไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าด้านล่างอาจจะติดขัดจากการก่อสร้างค่ะ แล้วก็มีกลิ่นเสียจากน้ำเน่านะคะ มียุงขึ้นมานะคะ พื้นที่การก่อสร้างก็เกิดจุดเปลี่ยวนะคะ ก่อให้เกิดอาชญากรรมการลักขโมยมากขึ้นค่ะ รวมถึงนะคะ เอ่อ เป็นแหล่งมั่วสุม เสพยาเสพติดค่ะ ซึ่งตอนนี้ในท้องที่เนี่ยก็ทำงานกันอย่างหนักค่ะ ทั้งสำนักงานเขต ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ค่ะ ก็เป็น เป็นความเอ่อเสี่ยงภัยอันตรายไม่ปลอดภัยทั้งทรัพย์สินแล้วก็ร่างกายของพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณการก่อสร้างค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็เลยขออนุญาตนำตัวแทนพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนมาสองท่านค่ะ ซึ่งก็ท่านจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากผลกระทบจากการก่อสร้างครั้งนี้ค่ะ ขอเชิญคุณลุงติ่งค่ะ เป็นกรรมการชุมชนจากชุมชนลานมะขามบ้านหม้อนะคะ เขตบางกอกใหญ่ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้สื่อข่าว เอ่อของผมเองนะครับเป็นคณะกรรมการของชุมชนรามคำบ้านหม้อ นะฮะซึ่งอยู่ในเขตบางกอกใหญ่ สำหรับความเดือดร้อนของสมาชิกในชุมชนผมก็คือ ตอนนี้นะครับในเมื่อเขา ลงต้น ยูคาลิปตัสนะครับ ลงไปแล้ว ทำให้คูคลองของบ้านผมนะครับ น้ำเน่าเสีย อีกอย่างหนึ่ง ประตูระบายน้ำซึ่งเคยเปิดน้ำนะครับระบายน้ำ ก็ ไม่ ทำตามอย่างที่เคยทำ ขยะในคูคลอง ไม่ใช่ว่าพวกผม ไปทำเองนะครับ เพราะว่าเกิดจาก ฝนที่ตก นะครับน้ำไม่ระบาย ขยะมีซึ่งถ้าไม่มีต้นยูคาลิปตัสมาขวางนะครับพวกผมก็จะ ตักกันเองทำความสะอาดกันเอง นะครับและอีกอย่างหนึ่ง ยุงนะครับตอนนี้ยุงเยอะมาก คนในชุมชนผม เป็นไข้เลือดออก นะฮะ แล้วก็เป็นที่น่ารำคาญ น้ำเหม็น ไม่มีการระบาย ครับข้างชุมชนผมเป็นข้างชุมชนของพาณิชยการราชดำเนินนะครับ ตอนนี้แมคโครเข้าไป นะครับ ต้นยูคาหัก นะครับ แมคโครจมน้ำอยู่ ตอนนี้กำลังกู้กันอยู่นะครับ ครับซึ่งความเดือดร้อนอะไรต่างๆเนี่ย ทางคณะกรรมาธิการของ สภากทมได้เข้าไปดู นะครับผมก็ขอร้องให้ทางเขาเนี่ย นำป้ายมาติด บอกระยะโครงการระยะเวลาในการทำงานของเขา ก็มีแต่ป้ายของโครงการเฉยๆแต่ระยะเวลาเนี่ย ไม่บอก ไม่กล่าว ว่ากี่ปี ระยะสั้นหรือยาว ทั้งทั้งที่ตอนนี้ ไม้ต้นยูคาเนี่ยที่วางไว้เริ่มผุแล้วครับ พอผุปั๊บ ไม้มันก็จะร่วงหล่นลงคลอง นะครับอันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ครับครับขอบคุณครับ
ลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นคุณลุงศักดิ์จากจากเพชรเกษมซอย
ซอยสาม
ซอยสามนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งในเขตบางกอกใหญ่ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอยู่เพชรเกษมซอยสามแยกห้านะ ที่ ซอยนี้มีทั้งผู้ป่วยติดเตียง มีบ้านที่อยู่ติดริมลำคลองที่กำลังทำบ่อบำบัดอยู่นะฮะ มันก็เกิดถล่มบ้านและ ห้องน้ำอีกห้าหกห้องทรุด จนใช้การเกือบไม่ได้ แต่มีมาซ่อมบางส่วน แล้วก็มีโรงรถที่จอดรถเกือบสิบคันก็ใช้การไม่ได้ทั้งหมด ทำให้เดือดร้อนชาวบ้านในนั้นทั่วไปนะฮะ และอีกอย่างก็เหมือนกับของคุณลุงเมื่อกี้นี้ที่บอกคล้ายๆกัน คือมีทั้งยุงมีทั้ง สัตว์ประหลาดมา นอนใกล้ๆก็มีนะฮะ ก็เป็นที่เดือดร้อนอีกหลายๆครอบครัวที่นั่นที่ยังไม่มีการมาดูแลเพิ่มเติม นะฮะก็อยากจะขอร้องให้ ทางผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดได้ จัด ตามที่บอกว่าต้องการทำยังไงให้เรียบร้อยภายใน เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นี่เกิดมาตั้งปีกว่าแล้วก็ไม่ได้ผล ก็เลยอยากจะขอร้องและอีกอย่างก็อยากจะให้พัฒนาให้มันดีขึ้นใหม่ก็แล้วกันนะไหนๆก็ทำแล้วขอบพระคุณมากนะครับ
เชิญคุณพลวลิศสุทธิคลีนะคะ เป็นผู้ประสานงานพื้นที่เขตบางกอกใหญ่ค่ะ
ครับก็ขอใช้โอกาสนี้สื่อสารสั้นๆนะครับผมอนุริศกับจตุคีรีผู้ประสานงานในพื้นที่เขตบางกอกใหญ่ นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโครงการนี้สร้างผลกระทบต่อชาวกรุงเทพมหานครและชาวฝั่งธนเป็นอย่างมากนะครับชื่อโครงการคือบำบัดน้ำเสียแต่วันนี้เนี่ยผลกระทบบำบัดน้ำเสียเนี่ย มากกว่าเดิมนะครับเป็นน้ำเสียซะเองมากกว่าจะเป็นการบำบัดน้ำเสียนะครับรวมจนถึงตอนนี้มีการผลักภาระให้ผู้รับเหมานะครับลงมารับผิดชอบกับประชาชนมีการบังคับให้ประชาชนเซ็นสัญญาในการซ่อมสร้างต่างๆซึ่งสัญญาดังกล่าวมีความไม่เป็นธรรมนะครับถ้าไม่เซ็นเขาก็ไม่ซ่อมให้นะครับทำให้ประชาชนหลายกลุ่มเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากการไม่ได้ซ่อมนะครับก็ขอใช้เสียงนี้วิงวอนไปยังกรุงเทพมหานครนะครับว่าทางสำนักการระบายน้ำรวมถึงผู้ว่ากรุงเทพมหานครควรมีบทบาทสำคัญนะครับในการที่เป็นตัวกลางในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผู้รับเหมามาปะทะกับประชาชนในพื้นที่นะครับหลายพื้นที่ถูกทิ้งร้างโครงการก่อสร้างหลายพื้นที่ฟ้องร้องเป็นคดีความนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ย มีการตั้งที่ปรึกษาด้วยนะครับ ในมูลค่าหลายล้านบาทมากในการปรึกษาก่อนสร้างโครงการนี้แต่ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมความล่าช้าและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นถึงไม่ได้ถูกรายงานให้ทาง ผู้รับเหมารวมถึงสำนักการระบายน้ำได้ทราบก่อนที่จะทำการสร้างดังนั้นไม่ต้องแปลกใจที่วันนี้หลายๆเขตในพื้นที่ทั้งฝั่งธนหกกว่าเขตนะครับกำลังเป็นผู้ประสบภัยนะครับไงก็ขออนุญาตฝากสารนี้ไปยังทางกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะดิฉันก็ขอสรุปสั้นๆนะคะว่าปัญหาดังกล่าวนี้เรื้อรังนะคะแล้วก็เป็นปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวฝั่งธนบุรีอย่างมากค่ะแล้วก็กินพื้นที่กว้างมากเลยนะคะแล้วก็บริษัทผู้รับเหมาที่เข้ามาก่อสร้างในแต่ละโครงการนี้ถือเป็นบริษัทใหญ่นะคะแล้วก็มีชื่อเสียงทั้งนั้นแล้วก็รวมถึงบริษัทเหล่านี้นะคะก็เคยมีคนที่อยู่ในสภาแห่งนี้นะคะเป็นผู้บริหารมาด้วยฉะนั้นก็อยากฝากทางสื่อมวลชนค่ะฝากไปเรียนสอบถามทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยเหมือนกันค่ะว่า ท่านจะปรับ หรือเปล่านะคะเพราะว่าท่านเคยพูดว่าจะดำเนินการปรับหากว่าดำเนินการโครงการนี้ล่าช้าค่ะดิฉันก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมยังไม่กล้าปรับสักทีไม่รู้ท่านกลัวอะไรนะคะก็อยากสุดท้ายค่ะอยากฝากท่านคณะกรรมาธิการนะคะพัฒนาการเมืองนะคะก็ขอให้รับเรื่องนี้ช่วยอย่างเร่งด่วนค่ะเพื่อบรรเทาความทุกข์ของพี่น้องประชาชนค่ะไม่ทราบว่าสื่อมวลชนท่านไหนมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีขอจบตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญท่านประธาน
สสปวิตานะครับ ก็ในนามของคณะกรรมาธิการครับเราจะเร่งบรรจุวาระเพื่อที่จะใช้พื้นที่ของคณะกรรมาธิการ ในการที่จะพิจารณาติดตามความคืบหน้าและใช้พื้นที่ของคณะกรรมาธิการในการที่จะประสานหาทางออกที่ดีที่เหมาะสมให้กับทุกฝ่ายนะครับ ช่วงนี้นะครับโครงการก่อสร้างต่างๆที่ทำอุโมงค์นะครับทำท่อระบายน้ำต่างๆเนี่ยผมว่าต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดอย่างที่เมื่อเช้านี้เราเห็นเกิดอุบัติเหตุขนาดใหญ่ก็ทำให้เราก็มีการตั้งคำถามของโครงการหลายๆโครงการในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เมื่อฟังรายละเอียดจากคุณลุงทั้งสองท่านแล้วเราก็มีความห่วงใยเพราะฉะนั้นคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน ก็จะใช้พื้นที่ในการที่จะช่วยติดตามเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนแล้วก็ประสานไปยังหน่วยงานต่างๆเพื่อหาทางออกหาการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยดีโดยเร็วที่สุดครับ มีคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนไหมครับ ครับครบถ้วนดีแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณสสปวิตาขอบคุณคุณลุงทั้งสองท่านแล้วก็ผู้ประสานงานด้วยครับจบการแถลงข่าวครับ